ที่สภ.เสม็ดพันตำรวจเอกสุขทัศน์ พุ่มพันธุ์ม่วง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกชนะชัย เกษมวงศ์ ผู้กำกับการสภ.เสม็ด ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมนายธนพัฒน์หรือปัดจานเอี่ยมอายุ สามสิบ ปี พร้อมด้วยของกลางยาไอซ์ หก กิโลกรัม ยาบ้า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย เม็ด ยาเคตามีน หนึ่งจุดหกสี่ กิโลกรัม อาวุธปืน หนึ่ง กระบอก พร้อมด้วยโทรศัพท์ สอง เครื่อง เครื่องชั่งดิจิตอล หนึ่ง เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร สาม เล่ม ในการจับกุมครั้งนี้เนื่องมาจากได้รับรายงานว่า นายธนพัฒน์และนายพงวิรัตน์หรือกี้จานเอี่ยมอายุ ยี่สิบห้า ปี น้องชายของนายธนพัฒน์เป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ให้ผู้ใช้แรงงานในพื้นที่ตำบลเสม็ด จึงทำการล่อซื้อและนัดส่งยาเสพติดที่บริเวณริมถนน สามหนึ่งสามสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลเสม็ด นายธนพัฒน์และนายพงวิรัตน์ได้ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งยาเสพติด ตำรวจจึงแสดงตัวจนสามารถจับกุมตัวนายธนพัฒน์ได้ ส่วนนายพงวิรัตน์หลบหนีไปได้ จึงตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติดไว้เพื่อจำหน่าย และมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทสอง เคตามีน ครอบครองไว้เพื่อจำหน่าย หลังจากนั้นได้มีการคุมตัวไว้ดำเนินคดี และจะได้ติดตามผู้ต้องหาที่หลบหนี และขยายผลผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป โดยนายธนพัฒน์สารภาพว่ารับจ้างส่งยาเสพติดให้กับลูกค้า มีรายได้ครั้งละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท และจะส่งยาเสพติดให้กับลูกค้าประมาณเดือนละ สิบ ครั้ง โดยจะรับยามาจากลูกพี่อีกครั้งหนึ่ง
เราสืบทราบมาจากไงครับเนี่ยคดีนะฮะ
ก็มีสายลับทราบว่าผู้ต้องหาจะมาการส่งยาเสพติด
ครับ
ก็เลยล่อซื้อ
ครับ
ผู้ต้องหาสองรายหลบหนีไปหนึ่งราย แล้วก็ได้ตัวผู้ต้องหาก็นำไปตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านพัก ก็พบของกลางตามจำนวน ที่ซุกซ่อน
พี่หมดเลยป่ะครับ
ของ ลูกพี่ครับผม
ฮะ
ของลูกพี่ครับ
ของลูกพี่อะ
รับจ้างเขาอีกทีนึงครับ
เราจ้างเก็บไงฮะ
รับจ้างวางครับ
อ๋อวางเราได้ครั้งเท่าไหร่ครับ
ก็สามสี่วันได้สองหมื่นสามหมื่นครับ
แล้ววางวางวันเดือนประมาณกี่ครั้งครับ
เป็นสิบครั้งครับ
สิบสิบครั้งเลยนะ เราจะฝากถึงคนที่ทำแบบเราไหมฮะว่า
อย่าเลิกครับ ไม่ช้าช้าเร็วก็โดนอยู่แล้วครับ
เพราะมันเป็นพวก
มันผิดกฎหมายครับ
ยาบ้า
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาพาราเนาะ
ครับ
ยังไงก็ต้องโดนจับอยู่แล้วนะ